เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูเข้าใจโลก เข้าใจคนอื่นไปหมด ความลับอย่างหนึ่งคือพวกเขามีทักษะในการอ่านคน หรือถอดรหัสสัญญาณต่างๆได้ ที่เราแสดงออกทั้งรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ดี ทักษะนี้ไม่ได้มีเอาไว้ให้ตัดสินคนนะครับ แต่มีไว้เพื่อทำความเข้าใจบุคคลอื่นให้ลึกซึ้ง เพื่อให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ตัดสินใจได้ดีขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นในสังคมอย่างมีความสุข ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านและเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้กระผมก็มีทฤษฎีเกี่ยวกับจิตวิทยาการอ่านภาษากายเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อให้เรานั้นรู้ทันเท่าคนว่าตอนนี้เขาผู้นั้นกำลังคิดอะไรอยู่ เป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกับเรากันแน่ แต่ก่อนที่ทุกๆท่านจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากทุกๆท่านกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ทำไมต้องอ่านคน การอ่านคนเป็นทักษะที่จำเป็นในทุกมิติของชีวิต ลองคิดดูนะครับว่า เรื่องส่วนตัวเวลาที่เราเข้าใจว่าเพื่อนกำลังเครียดอยู่ หรือคนรักกำลังรู้สึกไม่สบายใจ เราก็สามารถเข้าไปช่วยหรือปลอบโยนได้อย่างถูกจังหวะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้น เรื่องการงาน การเข้าใจว่าลูกค้ากำลังกังวลเรื่องอะไร หรือเพื่อนร่วมงานของเราไม่โอเคกับเรื่องไหน ก็จะสามารถช่วยให้เราปรับความเข้าใจ และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือบางครั้งการอ่านคนก็ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ได้ หรือระมัดระวังตัวมากขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้ใจ การอ่านภาษากายของคนก็สามารถช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง ภาษากายคือการสื่อสารที่ทรงพลังกว่าคำพูด เพราะมักจะสะท้อนความรู้สึกที่แท้จริงออกมา โดยเฉพาะเมื่อเราไม่ได้ตั้งใจจะปิดบัง เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ต้องสังเกตอย่างละเอียด หนึ่ง ท่าทางการเคลื่อนไหว นี่คือสิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวได้มากมาย โดยไม่ต้องเอ่ยปากเลยนะครับ การกอดอก ท่าคลาสสิก มักถูกตีความว่าเป็นการปิดกั้น หรือไม่เปิดใจ บางทีอาจหมายถึงความไม่แน่ใจ ความรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือกำลังอยู่ในโหมดป้องกันตัวเอง แต่ลองสังเกตบริบทดูว่าเขากอดอกเพราะว่าหนาว หรือเพราะรู้สึกไม่สบายใจกับการสนทนากันแน่ การเอนตัวไปข้างหน้าเป็นสัญญาณของความสนใจและความกระตือรือร้น ถ้าคู่สนทนาของคุณเอนตัวเข้ามาหาคุณ แสดงว่าเขากำลังฟังอย่างตั้งใจและอยากมีส่วนร่วม การเอนตัวพิงพนักพิงหรือไขว่ห้างอาจบ่งบอกได้ถึงความผ่อนคลายความสบายใจหรือบางครั้งก็เป็นสัญญาณของการไม่สนใจหรือการไม่ให้ความร่วมมือลองสังเกตสีหน้าและน้ำเสียงประกอบด้วยนะครับ การกระสับกระส่ายขยับตัวไปมาบ่งบอกถึงความวิตกกังวล ความประหม่าความเบื่อหน่ายหรือความตื่นเต้นก็ได้นะครับ การกระสับกระส่ายอาจเป็นการระบายพลังงานภายในอย่างหนึ่งที่อัดอั้นอยู่ การพยักหน้า หากพยักหน้าช้าๆเป็นจังหวะมักหมายถึงการรับฟังอย่างเข้าใจหรือความเห็นด้วยแต่ถ้าพยักหน้าเร็วๆรัวๆอาจเป็นสัญญาณบอกว่าเขาอยากให้คุณพูดจบไปเร็วๆรีบพูดรีบจบ หรือกำลังไม่อยากตั้งใจฟังเบื่อหน่ายแล้ว การผายมือออกหรือเปิดฝ่ามือเป็นสัญญาณว่า ความเปิดเผยความจริงใจ และความบริสุทธิ์ใจเพราะมนุษย์โดยธรรมชาติจะเปิดเผยฝ่ามือเมื่อรู้สึกปลอดภัยแบบไม่มีอะไรปิดบัง สอง สีหน้าและดวงตา ดวงตาเป็นประตูของหัวใจ ใบหน้าก็คือกระจกที่สะท้อนอารมณ์ได้ การสบตาที่สม่ำเสมอแต่ไม่จ้องเขม็งเป็นสัญญาณว่าความมั่นใจ ความจริงใจและการให้เกียรติแสดงว่าเขากำลังฟังและสนใจสิ่งที่คุณพูดอยู่ การหลีกเลี่ยงการสบตาอาจบ่งบอกถึงความประหม่าความไม่สบายใจการซ่อนเร้นบางอย่างหรือการขาดความมั่นใจไม่ได้หมายถึงการโกหกเสมอไปนะครับ บางคนแค่ขี้อายเท่านั้นเอง การจ้องเขม็งหมายถึงการคุกคามความก้าวร้าวหรือความพยายามที่จะควบคุม รูม่านตารูม่านตาที่ขยายใหญ่ขึ้นเป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากนะครับมักบ่งบอกถึงความสนใจความตื่นเต้นมีแรงดึงดูดโดยเฉพาะเมื่อเราเห็นสิ่งที่ชอบหรือสนใจมากๆรูม่านตาจะขยายไปเองโดยอัตโนมัติ รอยยิ้มรอยยิ้มที่จริงใจเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้ยิ้มแค่ปากนะครับแต่จะเห็นรอยยิ้มทั้งบนใบหน้าและดวงตาเขาก็จะยิ้มด้วย รอยยิ้มที่ไม่จริงใจจะยิ้มแค่ปากอย่างเดียวดวงตาจะไม่มีรอยย่นและมักดูแข็งๆไม่เป็นธรรมชาติ คิ้วหากคิ้วเลิกขึ้นมักแสดงถึงความประหลาดใจความสงสัยหรือความกังวล หากคิ้วขมวดเข้าหากันบ่งบอกถึงความไม่พอใจความสับสนการครุ่นคิดหรือความโกรธ สาม น้ำเสียงและวิธีการพูด สิ่งที่เราพูดเป็นสิ่งสำคัญก็จริงแต่วิธีที่เราพูดสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ระดับเสียงหากมีระดับเสียงสูงอาจบ่งบอกว่ามีความตื่นเต้นความประหม่าความไม่แน่ใจหรือว่ากำลังมีคำถามอยู่ในใจ หากเป็นเสียงต่ำมักแสดงถึงความจริงใจความมั่นใจความสงบหรือกำลังพยายามทำให้คนอื่นเชื่อเช่นนั้น ความเร็วในการพูด หากพูดเร็วอาจเป็นสัญญาณของความตื่นเต้น ความวิตกกังวล หรือความกระตือรือร้นที่อยากจะเล่า หากพูดช้าลง มักบ่งบอกถึงความมั่นใจ การใคร่คิด ใคร่ควร หรือความพยายามที่จะเน้นย้ำบางอย่าง บางข้อความ น้ำเสียงการพูด เสียงหนักแน่นและดังพอสมควร แสดงถึงความมั่นใจ และความน่าเชื่อถือ หากเป็นเสียงแผ่วเบา หรือเสียงกระซิบกระซาบ อาจบ่งบอกถึงความไม่มั่นใจ ความรู้สึกอ่อนไหว ความลับ หรือความกังวล คำอุทาน หรือการเว้นวรรค การใช้คำอุทานบ่อยๆ เช่น เอิม อืม อาจบ่งบอกถึงความประหม่า การคิดคำพูด หรือความไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังจะพูด การเว้นวรรคที่ยาวนานผิดปกติ อาจบ่งบอกถึงความลังเล การประมวลผลข้อมูล การโกหก หรือกำลังคิดอยู่ หรือว่าความรู้สึกไม่สบายใจก็ได้ ทั้งหมดนี้คือการพิจารณาคนจากท่าทาง แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ ให้ดูหลายๆสัญญาณประกอบกัน เพราะว่าภาษากายแต่ละอย่างนั้นสามารถตีความได้หลายแบบ ควรสังเกตหลายๆอย่างประกอบกัน เอาบริบทเป็นที่ตั้ง เพราะว่าบริบทนั้นสำคัญเสมอ การแสดงออกบางอย่างอาจมีความหมายต่างกันในบางสถานการณ์ บางวัฒนธรรม หรือบางบุคคล ระวังเรื่องอคติส่วนตัวด้วยนะครับ พยายามมองสถานการณ์ทุกอย่างให้เป็นกลางมากที่สุด การฝึกฝน การฝึกอ่านคน เป็นทักษะที่ต้องใช้เวลาในการฝึก ลองสังเกตผู้คนรอบตัวของคุณดูนะครับ การทำความเข้าใจภาษากายเหล่านี้จะช่วยให้คุณถอดรหัสผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณได้อย่างลึกซึ้งขึ้น เข้าใจความรู้สึกของเขาได้มากขึ้น ความต้องการแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ สามารถนำไปปรับใช้ให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น และใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่างมีความสุขได้มากขึ้น หากทุกท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับการอ่านภาษากายที่น่าสนใจ หรือมีคำถามเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์บอกเรามานะครับ หนึ่งคอมเมนต์ของคุณอาจช่วยแก้ปัญหาให้คนอีกหนึ่งล้านคนได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ